เจ๊ไฝเชฟชาวไทยชื่อดังได้รางวัลมิชลินสตาร์หนึ่งดาว สร้างซอฟต์พาวเวอร์ไกลถึงเกาหลีใต้ จนได้ร่วมมือกับรามยอนแบรนด์ดังปั้นเมนูรามยอนต้มยำกุ้ง สูตรเจ๊ไฝโดยเฉพาะ ซึ่งร่วมมือกับเชฟแครสผู้สานต่อโครงการ Jay Fai x Nongshim ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างเจ๊ไฝและนงชิม ซึ่งงานนี้นางสาวซูอินคิม เจ้าของบริษัทโฮเนตเทรดดิ้งผู้นำเข้านงชิมในประเทศไทยได้มีไอเดียความร่วมมือระหว่างเจ๊ไฝและชินรามยอน ซึ่งเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ที่มียอดขายทั่วโลก ในครั้งนี้เปิดตัวรามยอนสองรสชาติด้วยกันคือเจ๊ไฝชินรามยอน และเจ๊ไฝชินรามยอนรสต้มยำแห้ง โดยมีกำหนดวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายนเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ
This is the actually very first time Nongshim is collaborating with any chef in the world. Like not only not only Thailand, not only Korean, it's any chef. They never done this project before because Nongshim is very appreciated Thai like gastronomy and Thai culture deeply. So that it happens, it could happen because the appreciation from Nongshim, like like Thai, even street food is so abundant. You have a, such a rich culture of gastronomy. So we want to work with Thai chef, like personally.
บริษัทนงชิมนะครับเป็นบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยจริงๆวันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัทนงชิมที่เปิดรับการทำ collaboration หรือการทำเมนูร่วมกันกับเชฟไม่ว่าจะเป็นเชฟเกาหลีหรือเชฟต่างชาติไม่เคยทำขึ้นมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นงชิมได้เปิดตัวมาประมาณบริษัทเปิดมาสี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็เหตุผลที่เขาทำวันนี้เพราะเขามองว่าผู้บริหารของทางนงชิมชื่นชอบสนใจวัฒนธรรมอาหารไทยว่าวัฒนธรรมอาหารไทยเนี่ยมีที่ไปที่มาอันยาวนานแล้วก็ตัวเจ๊ไฝเองเนี่ยเป็นไอคอนของอาหารสตรีทฟู้ดของประเทศไทยคุณซูอินที่เป็นผู้ประสานให้ collaboration นี้เกิดขึ้นมาก็เลยสร้างจุดยืนที่สำคัญสร้างความสัมพันธ์สร้างสร้างมิตรระหว่างเกาหลีกับประเทศไทยผ่าน collaboration ครั้งนี้ขึ้นมาครับ In Korea.
Uh, yes, because um, two cultures, because our company is a Korean company, but uh, we're working in a Thailand, and then we're trying to be a bridge between those two countries, and then this collaboration, food, music, art, and you know, some like soft power into the friendship, and then make it our friendship richer.
in the future.
ครับบริษัท Honest Trading ซึ่งคุณซูอินคิมเป็น ซี อี โอ นะครับเป็นบริษัทที่เรียกว่ามีวิสัยทัศน์ที่อยากจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลี ผ่าน Product ผ่านอาหาร ผ่านผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบ ผ่านวัฒนธรรมด้วยนะครับ การทำ collaboration ครั้งนี้ระหว่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชินราเมียน บริษัทนงชิม ซึ่งเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของเกาหลีนะครับ เชื่อมกับเชฟสตรีทฟู้ดมือหนึ่งของประเทศไทย อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของในวิสัยทัศน์ของบริษัท Honest Trading ที่อยากจะส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและก็เกาหลีมาด้วยกัน วันนี้เราเริ่มต้นจากอาหารเป็นตัวเชื่อมก่อน ในอนาคตเราอยากจะเชื่อมด้วยดนตรี เราอยากเชื่อมด้วยศิลปะ เราอยากเชื่อมด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลาย ปาร์ตี้ในวันนี้เนี่ยจริงๆ ไม่ได้มีแค่อาหารอย่างเดียว แต่จะมี K-pop performers ซึ่งจะมาเดบิวต์ครั้งแรกในประเทศไทยด้วย จะมีสตรีทฟู้ดที่เป็นที่เป็นอาหารเกาหลีให้คนได้สัมผัสด้วย รวมถึงมีโซจู มีความสนุกสนาน บรรยากาศเหมือนเราไปเกาหลีเลย แต่มีความกลิ่นอายของคนไทย ความภาคภูมิใจของคนไทยแฝงเข้าไปด้วย อยากจะทำให้ไมตรีสัมพันธภาพของคนไทยกับเกาหลีไปด้วยกันโตขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างยาวนานครับ
Because this product is only in Thailand. Nobody can buy from Korea. Korean people has to travel to Thailand to buy this product. So I think it's helping Thai economy as well. And only in Thailand. ค่ะ
ตัวเรียกว่าตัว collaboration product ระหว่างเจ๊ไฝกับนงชิมในวันนี้นะคะก็มีการเปิดตัวในเกาหลีไปเมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับในคอนเสิร์ตที่มีเทยัง perform อยู่ด้วย เป็นที่ตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าไวรัลเต็มที่ในประเทศไทย ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้จงใจที่จะปล่อยในประเทศไทยเราอยากจะปล่อยให้คนเกาหลีได้เห็นถึงสิ่งสิ่งนี้แล้วก็พับแล้วก็ได้สร้างความภาคภูมิใจระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างไทยเกาหลี หลังจากเปิดตัวมาคนสนใจเยอะมาก เรามองว่าการการสร้าง Product นี้ขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ยจริงๆ Product เนี้ยเราจะขายแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะเปิดตัวในเกาหลีมาก่อนก็ตาม และสิ่งที่จะเกิดขึ้นและทาง Honest Trading หวังไว้ก็คือว่าการมี Product อันเนี้ยจะนำมาซึ่งนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่เดินทางมาในประเทศไทย หรือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยอยู่แล้ว สร้างสร้างปริมาณสร้างเ, เรียกว่าผลพลอยได้ทางเศรษฐกิจตามมากับประเทศไทยในเชิงการท่องเที่ยวผ่าน Product นี้ครับ
You can find it in uh, seven eleven, Lotuses, and Makro.
Product นี้ปัจจุบัน Exclusive อยู่ที่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ มีสองมีสองผลิตภัณฑ์ คือเจ๊ไฝชินราเมียนที่เป็นต้มยำน้ำและเจ๊ไฝชินราเมียนที่เป็นต้มยำแห้ง ปัจจุบันตอนนี้วางจำหน่ายแล้วที่ทาง เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus และ Makro ก่อน ในอนาคตจะมีการขยายผลไปในช่องทางอื่นๆ เพื่อให้คนไม่ว่าจะเป็นคนไทย ชาวต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทย หรือชาวเกาหลีที่หลงรักวัฒนธรรมไทย ได้ได้จับจ่ายใช้สอยซื้อกลับเป็นของฝาก ซื้อทาน แล้วก็ enjoy มิตรภาพอันเนี้ยผ่านซองมาม่าเกาหลีนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะทุกๆท่านสื่อมวลชน ที่ เป็นที่น่ารักแล้วก็ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะคะ ที่สละเวลามาให้กับ บะหมี่ของเรา เจ๊ไฝขอเปิดโครงการบะหมี่ นะคะ เจ๊ไฝ เป็นคนที่ออกรสค่ะ ออกรสชาติ แต่ว่าบะหมี่อันนี้ทำมาจากมันฝรั่งด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้โอ้เจ๊ไฝทึ่งเลย ขอรับรองด้วยหัวใจของเจ๊ไฝทั้งหมดว่าบะหมี่อร่อยมาก ทานนะคะ ขอให้ ทุกๆท่านลองทานดู แล้วก็เจ๊ไฝอยากให้ เป็น เป็นอาหารที่ประจำประเทศไทยของเรานะคะ ในเวลาฉุกเฉินเนี่ยเร็วๆ เป็นบะหมี่ที่อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ เส้นมันอร่อย เจ๊ไฝ confirm ค่ะ confirm จริงๆค่ะนะคะ เราตั้งใจ แล้วก็ทุ่มเทกันด้วยพละกำลังทุกอย่าง ทุกอย่างเลยค่ะ เราละเอียดอ่อนกับเขามาทุกขั้นตอนเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ